สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับช่อง SeobSoft นะครับซอฟจริงเพราะไม่มีเหลือคนอื่นเหลืออยู่เลยนะฮะตามนั้นวันนี้เราจะกลับมาอยู่กับวงที่ชื่อว่า T by T นะครับ Tomorrow by Together ถ้าวงนี้เหรอ ล่าสุดที่ผมทำ reaction จริงๆคือตามมันตามอยู่บ้างแต่ทำ reaction จริงๆแล้วรู้สึกจะเป็นตั้งแต่ Runaway เลยมันคือนานมากนะครับจริงๆวงนี้เป็นวงที่ค่อนข้างผูกพันอีกระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นวงที่ผมแล้วก็ตัวพี่เนเนี่ยแล้วก็น้องใครจำน้องเตอร์ได้แล้วเราเคยเต้นวง TYT ด้วยกันมาก่อนตั้งแต่สมัยเพลง Cloud อ่ะไม่แน่ใจมี insert คลิปได้หรือเปล่า อ่ะนั่นแหละแล้วคือหูเลยผูกพันตั้งแต่สมัยเพลง Cloud มากแล้วก็แบบที่มันเป็น Cat and Dog สมัยนู้นเลยเดบิวต์อะไรรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบวงนี้ตรงที่ว่าวงนี้ character แน่น perform แน่นทั้งนั้นที่แบบมีแค่5วงอ่ะแต่เขาสามารถแบบใช้ stage area ได้แบบดีมากๆวันนี้เราจะกลับอยู่กับเพลงล่าสุดนะครับที่ชื่อว่า Love Song หรือ I Know I Love You นะครับ Seori เอง มาถึงเจอนั่นได้ข่าวว่าเพลงนี้เป็นอีกแนวหนึ่งที่ทำให้น้องๆดูโตขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วยเราจะไปดูด้วยกันพร้อมกันนะครับ1 2ไป Big Hit Music นี่มันอยู่ Hype Label แล้วปะหรือว่าเป็นของ Big Hit เหมือนเดิม เราสองต้องกินนี่ต้องมีให้ใครอ่านว่าเร็วขนาดนี้ ยอนจุน ไม่ยอนจุนผอมนะอุ๊ เฮ้ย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 เพลงดีอยู่ โหแทยอนนะ โอ้โหยอนจุนตัวพี่เนเลยครับตัวโป๊วงเนี่ยยอนจุนเนี่ย เมนพี่เน เราทุกคนลองทายดูว่าเมนผมคือใครนะครับ ยกอีกแล้วเหรอตั้งแต่สมัยข่าวที่ยกซูบินนะ เฮ้ยยอนจุนดีมากอ่ะโคตรใคร charisma แรงมาก หูซูบินมั้ยเนี่ย วันโว V70 ครับอ๋อ เฮ้ยเพลงดีอยู่ โอ้เห็นนี้แล้วรีบคิดถึงอู้ แต่ปกตินิ่งไทยกับตัวใครหน้าบอมกยูแทยอนก็จะรับผิดชอบท่อนฮุกอยู่แล้วเนาะ โอ้ เฮ้ยบอมคิวไว้ผมยาวนึกถึงพีเจเลย วู อ้าวรถเสียเฮ้ยแต่ perform ยังแน่นเหมือนเดิมและ inner ดีด้วยอย่างที่บอกคือน้องเป็นเด็กที่แบบ inner แรงมากผมชอบตรงที่ว่าเขาเต็มที่กับการแสดงอ่ะ โอ้ โหซูบิน ออร่าขาวมากทำไงถึงจะขาวแบบน้องได้บ้างอ่ะ เฮ้ยแต่สีผมแทยอนสวยเลยนะ โอ้เวฟพิงกันเดียวกินได้ คือชอบ perform ของ TXT ตรงที่ว่ามันมีความ อ่อนหวานแต่แข็งแรงซ่อนอยู่ข้างในนั้นมันเป็น feel ไม่ใช่อ่อนแบบยวบยากแต่ว่าเนี่ยดูดิคือ moment ท่าที่ cross synchronization เขาดีมากๆผมชอบ สันซิวเนี่ย โอ้โหน้องไข่ เฮ้ยแล้วเมโลดี้ทำนองเมโลดี้นี้ชอบด้วยผมชอบ เออเนี่ยแบบร้องตามง่ายด้วย 뭐? 왜 팝콘이었다고요? 뭐야? นี่เลยคือทุกคนกินแล้วดูพี่เต้นเหรอ 뭔데? 뭐 하는데? 어? 뭐야? เสียงบอมอยู่ปะ แล้วทำไมผมต้องเบาตามเขาด้วยอ่ะ โอ้ทำว่ากันเด้อ ทำไร เฮ้ยบอมกิวคือดีมากอ่ะโคตรหล่อ แต่จริงก็หล่อทุกคนนะเอา กลับบ้านไงอ่ะ ทำอะไรไง เฮ้ยน้องไคโตขึ้นเยอะมาก เฮ้ยแต่ชอบ MV ที่มันมีความ friendship แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกสัมผัสได้ถึงเขาเรียกว่า connection ของคนที่อยู่ในวงจริงอ่ะมันไม่เหมือนกับแค่รวมตัวกันแต่คือมัน as a family as a friendship ผมชอบ moment แบบนี้มากเลยนะ ถ่ายที่ไหนเนี่ย เหมือนที่ฮ่องกงเลย โอ้ย เอ้ายังไม่จบ 뭐야 연준아? 뭐? 뭐야? 아, 왜 밖에서 안 돼? ทำไมมันนอนตรงนี้เอา จะจบก็จบงี้แล้วเหรอ จะบอกค่ายเนี้ยชอบทำ MV ประมาณนี้ทำแล้วก็งงแล้วเอาจบเอาเฮ้ยแต่ผมชอบเพลงมากชอบว้าว ผมชอบเพลงสไตล์อย่างนี้เมื่อกี้เพิ่งชมก่อนอันนี้ผมทำของ Stray Kids ไปก็ชอบเพลงล่าสุดที่ทำมามากเลยเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะ Love เก๋จริงชอบยังไงก็ฝากน้องๆวง TXT ไว้ด้วยนะครับทุกคนถึงน้องยังจะเป็นน้องมันก็ไม่ rookie เลยน้องก็เป็นปีแล้วอะ หมอเย็บ เอ้ยชอบผมชอบเลยสไตล์เพลงน้องไม่รู้สึกมัน beyond ความเป็นเกาหลีขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วมันแบบมันเขาเปิดตลาดกว้างมากเลยอะ 324 นิ้วได้ขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่ติดตามช่องเรากันอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเราจะมาตามอยู่ในคลิปเกาหลีอีกเยอะแล้วเพราะตอนนี้ตัดสินใจกลับมาทำแบบเต็มที่ไม่ได้ตัดสินใจกลับมาเต็มที่เริ่มเคลียร์เวลาในการกลับมาทำแบบนี้เต็มที่ได้แล้วนะครับแล้วก็คอนเทนต์อื่นก็อย่าลืมตามมาด้วยนะครับฝากเมนที่ดูยังคอมเมนต์กันได้อยู่นะครับว่าอยากจะให้ทำวงไหนเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ